กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลงเนาะ พามาเบิ่งงาแม่เพิ่นเกลือเป็ดเกลือไก่ยามแลงพี่น้อง ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย เกลือเป็ดเกลือไก่ยามแลงอยู่ไร่อยู่นาเนาะ เป็ดไก่ค่ะยังบ่หลายพี่น้อง เป็ดก็มีแต่เป็ดน้อยเนาะ เป็ดน้อยจับมาแต่บ้านพุ่นละ อีหยังสองโตนี่ฮะ ฮะด็อกด็อก ด็อกด็อก มุมมุมมุมหน้าขาว อืม จอกแท้ๆ ไปหาอย่างผ่า รับมันล่มไปเลยเนี่ย รับมันกะฮอดบ่พอซะพี่น้องป้าเตะ คิดว่าสิเหลือเนาะ เอาไปเอามา บ่พอซ้ำ ปจรกะหากะตัดรับมันแล้วพี่น้องป้าเตะ ตัดรับมันอยู่เบิดมือเลยมั้งเนี่ย บ่ได้ปลูก พ่อต้นเนาะบ่ได้ปลูกพ่ออ่า เงาเลย มีแต่พ่อกับแม่เพิ่นปลูกปจรกะตัดละมันอย่างเดียวพี่น้อง ละมันหลดหนึ่งบ่พอเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่า ปลูกฮอดไสเลยพี่น้อง เนาะละมันเฮาที่ตัดไว้แล้ว อ่ายังเหลือซ้ำนี้แหละพี่น้อง อ่าเอาไปปลูกเบิ่งว่าสิได้ส่ำใด ว่าขาดหลายขาดน้อยเนาะ ฝนก็สิมาแหละ ถอนถิ่มเบิดเลย สำได้ปลูกใหม่เบิด อ่า นี่แม่นไปเลยพี่น้อง ถิ่มเบิดเลยเนี่ย อันนี้ย่างอยู่ อันนี้ก็ย่าง นี่ก็ย่าง อ่า เสียบกับหน้ากับหลัง กับโบเรือ นี่กับโบเรือ อ่า ย่างอยู่ เสียหายหลายนี่นี่ ถอนถิ่มไปเลย โอ้แถวนี่แม่นไปเลยพี่น้องนี่ ยังบ่ทันได้ปลูกเลยเนาะ อ่า ทางข้างนะปลูกเลย หาสี่หาแถว ทางด้านนี้ก็ปลูกแล้วไปแล้วเนาะ ขาขาปลูกบกมาเนี่ย นี่ปลูกใหม่ไปเลยพี่น้อง เสียละมันทีมซื้อๆนี่ เจละมันมาลดหนึ่ง ตายเบิด ก็บ่ได้มีแต่ของบ่จอเนาะพี่น้องก็หลายๆเจ้าเนาะ ที่เขาปลูก บางคนเขาปลูกหลายก็เสียหายหลายพี่น้อง คนก็แล่นหาซื้อละมัน อ่าจนสิตามกันเนาะ คนแล่นหาซื้อละมันก็ อ่า ใครแน่แต่เมื่อวานนี่ไปซื้อก็ อ่าได้มาจบเจือ ก็มีคนขายให้พอดีเนาะเหลืออยู่เจ้าเดียวพี่น้อง อ่าไปถามหาหลายเจ้า ก็บ่มีเนาะมาไปพ่ออยู่เจ้าหนึ่งก็ยังโชคดีที่อ่ายังได้ รับมันมาปลูก รับมันที่ได้มาก็บ่ฮู้ว่าเป็นสายพันธุ์หยังหลายสายพันธุ์เพิ่นว่า มีสายพันธุ์เต่างอยหรืออิหยังหลายอย่างพี่น้องมีแต่ อ่ามันลำใหญ่ๆเนาะ ลำใหญ่เอามาปลูกก็อ่าคิดว่ามันหลาย มาตัดได้แล้วก็ อ่าบ่พอซ้ำพี่น้องเลย อ่าใหญ่แต่ลำเนาะ เห็นเต็มรถคิดว่าสิเหลือ โอ้แถวนี้ย่างหมดเลยพี่น้อง แถวนี้ ไปหาลำมันอยู่ไสเด้มาปลูกใส่อีกวันนี้ ซุ่มที่แช่น้ำยาไว้เนาะ จักหน่อย ตายไปเลยทางนี้ ถอนทิ่มหมดเลย ปลูกไปก่อนที่ละแถวพี่น้อง ปลูกอันนี้ติดได้บัดนี้ ติดใหญ่งามได้บัดนี้ เป็นหัวใหญ่ๆเด้อ ลำมันกับ หัวน้อยกับคำว่าหัวน้อยเนาะ ไปถอนปลูกใหม่เบิดคู่อันเลยพี่น้องเลย สำไปปลูกใหม่ แต่ละแถวปลูกใหม่ไปเลยเนาะ แถวหนึ่งสิเหลืออยู่ สามสี่ลำพี่น้อง สำได้ปลูกใหม่ ตอนนี้ก็ปลูกแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยลำมันเฮากะบ่พอซ้ำเนาะ ยังอยู่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย คะแนนแต่ทางนี้ปลูกแล้วเบิดเลยพี่น้อง นี่เนาะแถวนี้ อ่าแล้วเบิดเลย คะแนนแต่ได้อ่า ล่องยาวพี่น้อง แถวล่องยาวเนี่ยอ่าแล้วเบิดเนาะ ทางนั้นก็ยังอยู่ด้านขอบพี่น้อง ด้านขอบยังบ่ทันแล้วเนาะ อ่าแล้วก็ทางนั้นเนี่ยพี่น้อง อ่าสิหาละมันนี่ใส่ได้เนาะมาปลูกอยู่แบบนี้ อ่า ยังก็ยังบ่หลายพี่น้อง อ่า ยังอยู่ประมาณ อ่า สิบเซาลำกันน่ะสิพอเนาะเอามาปลูกอีก ยังเหลือน้อยหนึ่งเนาะน้ำพอกัน มีประมาณครึ่งทาง อ๋อหัวน้อยก็มุนหัวเข้ามาเลย ก็เริ่มค่ำเลยพี่น้องเลยมันเฮากะ อ่า บ่พอสำเนาะละมันกะ อ้าวมันนี่ก็ปลูกมันอ่าจนแล้วพี่น้อง อ่าปลูกมือเดียวเนาะ ละมันกะ ตัดกะฮอดบ่พอคิดว่าสิเหลือ อ่า พอจอนกะตัดละมันอยู่เบิดมือเนาะฮะก็จะได้มาปลูกซอยพ่อเพิ่น อ่ายามแลง เพราะว่ามันซ่านำตัดละมันเนาะพี่น้องปลูกมันกับบ่ยากปานใดเนาะ เอาเสียบใส่เสียบใส่ ก็สิได้เมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ก็ มันเราก็ปลูกแล้วล่ะ โอ้ยงัวน้อยนี่ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้จะฮอดยามลงไห่ลงหน้าแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวปลูกมันแล้วก็ อ่าเราสิได้มา ออกนอนไห่นอนหน้าพี่น้องเลย อ่า เมื่อคืนนี่ก็ อ่าฝนตกเนาะตกกับบ่ค่อยแห้งปานใด อ่าตก แห้งรอบอ่า ตกแห้งรอบกลางเว้นนะพี่น้อง วานนี่ก็ตกแห้งขนาดยามกลางเว้นก็ ผู้น้ำในพาย จนโห้งพี่น้อง อ่าใครแน่ปลาบ่ตายพี่น้อง ฝนตกแห้งรอบอ่ากลางเว้นปลาเกือบไปเนาะ น้ำก็เต็มพายเลยพี่น้องบัดนี้ ใครแน่ปลาบ่ตายเนาะ น้ำเต็มห้วยเต็มห้องพี่น้องฝนตกรอบนี้ อ่ากบเขียดกับ อ่าลงไข่ จักหน่อยก็ได้กินอ่าแกงละหัวกบแล้วบัดนี้ คนก็หาอ่าหวานก้าหวานบุ้งเนาะบางคนก็ตกก้าน้ำกะมี คนก็ไทยหุดน้ำกะมีเนาะบ่จอนขี่รถผ่านมาเห็นอ่า เขาไทยให้ไทยหน้า บางคนก็ไทยหว่านเนาะพี่น้องยามนี่ บางคนก็บ่ได้ดำ บางคนก็หว่านเอา โอ้มืดมาเลยพี่น้อง บ่แรงนี่ย่านตกอยู่บ่แรงนี่ จอนสิเมื่อเลยพี่น้องเดี๋ยวฝนสิตกห้ามเนาะเดี๋ยวเมื่อบ่ได้ โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับพ่อจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้พ่อจอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง